ลุงข้างบ้าน
เมียพระราชทานมาทีหลังแต่ดังกว่า แล้วเมียประเภทไหนผัวเอาไปขายได้ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับช่องลุงข้างบ้าน และวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกร็ดประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องเมียพระราชทานในสมัยกรุงศรีอยุธยาจากเรื่องพรหมลิขิต กับมิติทางการเมืองค่านิยม และข้อผูกมัดในความจงรักภักดี กับอำนาจที่เหนือกว่าเมียทั้งหลายในเรือน ที่แม้แต่สามียังต้องเกรงใจ มาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ จากตอนที่พุดตานถูกเรียกตัวเข้าวัง และละครพรหมลิขิตในตอนที่ 13 ที่คุณหญิงจำปาพูดถึงพ่อฤทธิ์ที่กำลังคลั่งรักพุดตานนั้น คุณหญิงได้มีการพูดถึงเมียพระราชทานว่า ตัวคุณหญิงนั้นไม่ติดใจในเรื่องที่พ่อฤทธิ์จะหลงรักพุดตานหรือตามติดแม่หญิงนางอื่นๆ เพราะคุณหญิงหวังว่าพ่อฤทธิ์จะได้รับเมียพระราชทานจากขุนหลวงท้ายสระ ซึ่งเมียพระราชทานนั้นจะเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงตระกูล นางผู้นั้นจะเพียบพร้อมด้วยศักดิ์ศรีและตำแหน่งที่สูงกว่า คู่ควรกับหลานของตนเองเป็นอย่างยิ่ง แสดงให้เห็นว่าค่านิยมเกี่ยวกับเมียพระราชทานเป็นเรื่องที่คนสมัยนั้นให้ความสำคัญ และต่างปรารถนาจะได้รับพระราชกรุณาเป็นอย่างยิ่ง บทความในนิตยสารศิลปวัฒนธรรมฉบับเมษายน พุทธศักราช 2528 โดยคุณกาญจนาธีรศาสตร์วัฒน์ พูดถึงหลักฐานและเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับเมียพระราชทานว่า เมียพระราชทานมีมาตั้งแต่อยุธยาตอนต้น เป็นธรรมเนียมนิยมอย่างหนึ่งในการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ผู้ใดทำความดีความชอบจงรักภักดี เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระเจ้าแผ่นดิน พระองค์ก็จะพระราชทานผู้หญิงเป็นบำเหน็จรางวัล หญิงนั้นได้ชื่อว่าเป็นนางพระราชทาน ซึ่งมีหลักฐานในวรรณคดีหลายเล่ม เช่น ลิลิตโองการแช่งน้ำ ที่พูดถึงพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา และการสาปแช่งผู้ทรยศต่อพระเจ้าแผ่นดิน ในส่วนตอนท้ายกล่าวถึงการให้พรผู้จงรักภักดี และกล่าวว่าผู้ใดที่ซื่อสัตย์ พระเจ้าแผ่นดินจะพระราชทานสิ่งต่างๆเป็นรางวัล รวมถึงผู้หญิงพระราชทานด้วย อีกเรื่องคือวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ซึ่งเนื้อเรื่องได้มาจากสมัยอยุธยา ได้กล่าวถึงตอนที่พระวัยบุตรชายของขุนแผนกับนางวันทอง สามารถรบชนะพระเจ้าเชียงใหม่ พระวัยจึงได้รับนางสร้อยฟ้า พระราชธิดาเจ้าเมืองเชียงใหม่มาเป็นเมียนาง หรือเมียพระราชทานเป็นต้นครับ ที่มากกว่านั้น เมียพระราชทานก็ยังมีมิติทางการเมือง และข้อผูกมัดในความจงรักภักดี แอบแฝงอยู่ในนั้นอีกด้วย เพราะผู้หญิงโดยทั่วไปที่พระเจ้าแผ่นดินนำมาพระราชทานนั้น มักเป็นลูกคหบดีข้าราชการ ซึ่งปรารถนาจะให้ลูกได้รับการศึกษาอบรมแบบชาววัง ถวายตัวรับใช้อยู่ตามตำหนักมเหสี เจ้าจอม และสนมต่างๆ ดังเช่นตอนเปิดตัวออกยาโกษาธิบดีจีน ที่ออกยาคุยกับภรรยาของตนว่า จะส่งแม่หญิงแพรจีนเข้าวัง หรืออย่างแม่แก้วแม่ปราง ที่นานๆทีจะออกจากวังกลับมาบ้าน หญิงเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนในเรื่องการประกอบอาหาร เย็บปักถักร้อย ขับร้องและฟ้อนรำ ทำให้เป็นที่หมายปองของชายสกุลสูง ด้วยถือว่ามีคุณสมบัติของกุลสตรี สำหรับพระเจ้าแผ่นดิน การโปรดหญิงคนใดขึ้นเป็นพระสนม ย่อมหมายถึงการผูกความจงรักภักดีของครอบครัวนั้นต่อพระองค์ด้วย ในทางกลับกัน การจะยกหญิงคนใดให้ข้าราชการผู้ใดนั้น ก็จะเป็นการผูกพันให้เกิดความจงรักภักดียิ่งขึ้นไปอีก ในกรณีของพุดตานที่มีฐานะเป็นไพร่ หลังจากที่พระเจ้าท้ายสระแต่งตั้งให้นางเป็นเมียพระราชทาน ทำให้พุดตานเพียบพร้อมด้วยศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับพ่อฤทธิ์ และยังมีตำแหน่งสูงกว่าเมียหลวง และเมียน้อยทั้งหลายอีกด้วย สุดท้ายคืออำนาจของเมียพระราชทานที่แม้แต่เมียหลวงยังต้องหลบ ในกฎหมายรับรองสถานภาพ พระอัยการลักษณะผัวเมีย ซึ่งเป็นกฎหมายตราขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยา ได้แบ่งภรรยาไว้3ประเภทดังนี้ 1. เมียกลางเมือง หมายถึงเมียหลวง ได้แก่ หญิงอันบิดามารดากุมมือให้เป็นเมียชาย 2. เมียกลางนอก หมายถึงเมียน้อย ซึ่งได้แก่ ชายขอหญิงมาเป็นอนุภรรยา หลั่นเมียหลวงลงมา 3. เมียกลางทาสี หมายถึงเมียที่เป็นทาส ได้แก่ หญิงใดมีทุกข์ยาก ชายช่วยไถ่ได้มา เป็นหมดหน้าเลี้ยงเป็นเมีย ตำแหน่งรองลงมาจากเมียน้อย นอกจากนี้ในกฎมนเทียนบานยังกล่าวถึงภรรยาอีกประเภทหนึ่งคือ เมียพระราชทานหรือเมียนาง ซึ่งมีตำแหน่งและฐานะสูงกว่าเมียหลวง ผู้ที่ได้รับพระราชทานเมียนาง จะเอาไปขายเป็นทาสแก่ผู้ใดไม่ได้ ส่วนเมียหลวง เมียน้อย หรือเมียทาส สามีมีสิทธิ์ที่จะเอาไปขายได้ นอกจากนี้ยังต้องปฏิบัติให้ถูกทำนองคลองธรรม จะทุบตีทารุณอย่างเมียอื่นไม่ได้ ไม่เช่นนั้น ตัวสามีเองก็จะต้องโทษหนัก แสดงว่าถึงชายใดมีเมียหลวงอยู่ก่อน ถ้าได้เมียพระราชทานมาแล้ว เมียพระราชทานก็จะอยู่ในฐานะที่เหนือกว่าเมียทั้งปวง แล้วถ้าหากสามีตาย มีบทบัญญัติไว้ว่า เมียพระราชทานจะได้รับมรดกมากกว่าเมียประเภทอื่นๆอีกด้วย นี่ก็คือเกร็ดประวัติศาสตร์ที่มีอยู่จริงจากละครเรื่องพรหมลิขิตครับ ในตอนต่อไปจะเป็นตัวละครหรือเหตุการณ์ใดจากเรื่องพรหมลิขิตที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ ฝากกดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิป และฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ